โรงเรียนเสาธงวิทยาก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสุริยาโนนเสนาครับผู้อำนวยการฝึกลูกเสือจิตอาสาพระราชทานชุดที่สอง ที่มาใช้โรงเรียนเสาธงเป็นฐานในการเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดล วันนี้ก็ด้วยคณะทางคณะครูโรงเรียนเสาธงก็ต้องขอบคุณท่านและก็ท่านวิทยากรทุกท่านตลอดจนผู้เข้าร่วมการอบรมนอกจากนั้นยังมีแขกผู้มีเกียรติของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาท่านรองวินวิภารักสมและก็เจ้าของพื้นที่ท่านกำนัน ประทีปยาติพัฒน์ที่มาเป็นกำลังใจให้กับเสาธงขอบคุณมากขอให้ทุกคนได้เรียนรู้และก็ช่วยกันเติมเต็มให้เสาธงวิทยาได้พัฒนาในเรื่องของศาสตร์พระราชาโดยเฉพาะโคกหนองนาโมเดลให้มีศักยภาพเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนและก็เป็นทักษะชีวิตให้กับผู้คนที่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ในสถานศึกษาเพื่อการศึกษาตลอดชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเสาธงวิทยาต่อไปขอบคุณครับ
ครับในนามสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับสำนักงานลูกเสือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านดรปรีชาปัญญานุพลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน เสาธงวิทยานะครับ ที่ ให้เกียรตินะครับต้อนรับคณะของพวกเรานะครับโดยเฉพาะท่านดรปรีชานั้นนะครับก็เป็นวิทยากรแกนนำจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับแล้วเราก็ใช้สถานที่นะครับตรงนี้ในการเรียนรู้นะครับของฐานนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับ ที่พวกเรานะครับในฐานะที่เป็นวิทยากรนะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านและก็คณะครูนะครับคณะบุคลากรนะครับของโรงเรียนเสาธงวิทยานะครับที่ให้การต้อนรับนะครับคณะของพวกเรานะครับด้วยความยินดียิ่งสำหรับรุ่นที่สามนะครับเราก็คงจะได้มาขอความอนุเคราะห์ท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับผู้บริหารและก็คณะครูนะครับที่เข้ารับการฝึกอบรมนะครับวิทยากรแกนนำจิตอาสาพระราชทานนะครับให้นำนะครับศาสตร์พระราชาและก็โคกหนองนาโมเดลสู่สถานศึกษานะครับและก็ขยายผลต่อพี่น้องนะครับผู้ปกครองนะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านและก็คณะนะครับขอบคุณมากครับผม